สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กับมุมมองหลังพวงมาลัยอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับรถที่อยู่ด้านหน้าผมนะฮะ Porsche เช่นเคยครับผมวันนี้เป็นการบริการนะครับ พา ไปล้างรถที่ร้านนะครับสำหรับลูกค้าคนพิเศษนะครับสำหรับคันนี้นะครับเคยติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับเราไปแล้วนะครับ ก็ มีบริการนะครับในระยะใกล้ๆนะครับ ก็หรือว่าระยะไกลๆก็คุยกัน ได้นะครับ โอเคนี่ครับก็เหมือนเดิมครับ การขับขี่แบบปลอดภัยนะครับ ก็จะขับขี่ที่ไม่เกิน ในย่านที่แบบคนเยอะๆเนี่ย30 40 50นะครับ แล้วก็ไม่เกิน 80 ในถนนหลักนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกฎข้อบังคับของผมเองนะที่ตั้งขึ้นมานะครับสถิติการเกิดอุบัติเหตุ 0%นะครับ อันนี้ก็จะบอกว่า ทำด้วยความตั้งใจทุกๆงานจริงๆนะครับแล้วนอกจากล้างรถแล้วเดี๋ยวคันนี้ก็เราคงต้องเติมลมยางให้กับลูกค้าด้วยนะฮะลูกค้า ลมยางหายไป 3 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวเราลองเติมให้ลูกค้าดูนะและส่วนเรื่องของการเคลียร์นะครับหน้าจอเนี่ยลูกค้าเป็นคนจัดการเองนะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับอันนี้รถของน้องไม้นะฮะสุดหล่อของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอขับรถต่อก่อนนะครับสวัสดี